ครับ The Keeper ครับอันนี้เปลี่ยนน้ำมันทรานเฟอร์ วีคอสนะครับ วีคอสนี่จะไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ โอ้
ใช้น้ำมันเครื่อง
เถอะเลย
ผมไม่ใช้โหมดแบบนี้
อัน
ยื้อเอาไว้นะ
นี้คือแบบว่าทรานเฟอร์เนี่ยจะอยู่ติดกับเกียร์ออโต้เลยนะครับมันไม่ได้แยกเหมือน มิตซูไม่ได้แยกเหมือนโตโยต้านะ
นี่สีน้ำมันดีไหม
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ก็ดำเหมือนกันเยอะเยอะเหมือนกัน
ประมาณนี้ครับ
ของหมอใส่วิ่ง
ที่นายโยงขันก็คือรูเติมนะครับอันนี้เบอร์เท่าไหร่
24
24อันนั้น24เหมือนกัน
24เหมือนกัน
โอเคอันนั้นรูเติมนะอันนี้ใช้น้ำมันอะไรนายโยงน้ำมัน
24เหมือนกัน
เกียร์ธรรมดา
ใช้น้ำมันเครื่องเนี่ย
เกียร์ มันเครื่อง
530
5W30 นะครับแต่ให้ใช้สังเคราะห์นะครับ ใช้ 5W30 ใช้สังเคราะห์ ก็ให้ใช้น้ำมันก็คือ 5W30 ใช้สังเคราะห์แท้แล้วก็
เบอร์ 530กับ540
ประมาณ 5W30 หรือ 5W40 นะครับท่านจะ CJ CK C อะไรก็ให้ใช้เกรดนี้นะครับก็คือ 5W30 หรือ 5W40 คือใช้สังเคราะห์แท้นะครับแล้วก็ใช้ประมาณ 1.3 ลิตรก็ต้องซื้อ 2 ลิตรอยู่ดีแล้วคุณพระ นะครับประมาณนี้ก็จะใช้เทออกแล้วก็ได้เป็นใช้น้ำมันเครื่องอันนี้ของเกียร์ทรานเฟอร์ครับ
ตัวนี้ไม่ต้องมีแหวน
อันนี้ที่เราเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเมื่อสักครู่ตรงเพลากลางนี้ก็เป็นออกมาจากทรานเฟอร์ก่อนนะของ Isuzu เขาจะเป็นอย่างนี้นะครับตัวนู้นบนเพลาหน้าอยู่ข้างหน้านะครับตัวนี้ นะเขาจะอยู่จุดเดียวกันเลยนะครับเกียร์ออโต้จะไล่มาที่ทรานเฟอร์ก่อนแล้วก็ค่อยออกมาที่
ไม่เปลี่ยนหรอก
เพลาหลังนะครับ เปิดไว้นะครับเปิด รูบนด้วยเพื่อให้มันจะไหลหยดจริงๆครับ ปล่อยไว้จนหมดนะครับลิตรกว่าๆ 1.3 ลิตรนะเวลาเติมก็เติมจนเนี้ยเติมจนล้นครับเพราะไม่มีก้านวัดอะไรนะครับ ประมาณนั้น มันหยดพอแล้วก็ปิดครับแล้วก็เติม กี่ปอนด์นะ
29
29 ปอนด์ ประมาณนั้นครับ
ใช่30 30ได้ตัวนี้มันอ่อนอยู่
ประมาณนะ29 30ได้เล็กน้อย ถึงปานกลาง
เล็กเขาชอบแน่นๆ
รถมันแรงสเล็กนี่ต้องจับปอนถ้าไม่จับขาดหมด
ฮะ
สเล็กต้องจับปอนไม่จับขาดหมดแรงช้าง ลั่นแล้วครับโอเคตามนั้น
มันเล็กเติม
ตัวเติมนะครับทรานเฟอร์ของนาเล็กนะ
ทุ่นแรงครับ
เครื่องทุ่นแรงครับ เป็นไงครับมันคล้ายๆกับตัว
สลิง
อัจจารบีเลย ดูขึ้นมาเกือบหมดเกือบลิตรเนาะ นะครับ 5W30 เดี๋ยวสามารถเปิดอูโอ้ยเปิดอูแข่งกับตาโย่งได้เลยครับนี่ดูเครื่องมือเขาชักเข้าไปทีหมด
อุ้ย ดูดไม่ขึ้น ดูดไม่ขึ้นนี่นะ
ดูดไหม มัวแต่คุย เจอกล้องไปมือสั่นหมด อ้าว ตัวนี้เจ๋งอ่ะตาเล็ก
เคยใช้แบบที่บีบแล้วเราไม่มีห้อยอะครับ มันเติมยาก
ถ้ามีห้อยอะไรยังไงก็ได้เนาะ
ใช่ครับ
มุมมันได้เลย นะครับอันนี้สามารถเติมจากมุมต่ำได้ด้วยนะครับแรงดันมันได้เอา ไปเดี๋ยวจับให้
ค่อยเติม
น้ำ ใส่ยังกับน้ำมันพืชต้องใช้สังเคราะห์นะครับ อย่าไปใช้กึ่งถ้ากึ่งนี้จะมีปัญหานะครับในการเข้าเกียร์เปลี่ยนเกียร์ ถ้าไม่เชื่อก็ลองดูครับ น่าจะประมาณลิตรนิดๆดีไม่ดีลิตรเดียวพอ
มันดูดทีได้ประมาณ300 มิลลิลิตร ทีนึง
300 ซีซี
ครับ
เติมจนล้นครับหลักการง่ายๆ ล้นแล้วเนี่ย
ยัง
เอายัง ประมาณนั้นครับ ช่วยทุนแรงได้เยอะ มีห้อยนี่เป็นเรื่องง่ายเลย
ครับ
ยัง
ยัง
ไม่ล้น เติมจนล้นครับหลักการง่ายๆ ของไม่ใหม่อยู่เลย
ครับมันไม่ค่อยได้ใช้นี่นะ
ยางกับน้ำมันอะ
นานๆใช้ทีนึง
ใสแบบน้ำมันพืชเลยครับ
ยังไม่พอ
ออกละเนี่ย ไหลแล้วครับพอแล้วครับนี่นะครับดูลักษณะถ้ามันไหลออกมาอย่างนี้คือโอเคละแล้วก็ขันปิด
อุ้ย
เห็นไหมมาแล้วหยดแล้วครับ นี่ เรียบร้อยครับ ต้องล้นอย่างนี้นะครับถึงจะพอแล้วก็ปิด นะครับขันปิดเข้าไปเบอร์24อันบนไม่ซีเรียสจะซีเรียสอันล่าง ขันไปให้ ปอนเด้งก็จบแล้วครับ เรียบร้อย29 ปอนด์โอเคครับก็เสร็จไปสำหรับเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ทรานเฟอร์นะครับAll New Isuzu D-Max V-Cross นะครับCHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีและขอบคุณ นี่เจ้าของรถด้วยนะครับไม่ได้หลับได้นอน นี่มีล้างด้วยมีแถบล้างด้วย
รถยังไม่เสร็จไม่ได้หลับไม่ได้นอน
นะครับอันนี้คือใช้น้ำยาล้างเบรกนั่นแหละครับก็คือมัน
ระวังกระเด็นใส่หน้านะ
ไล่คราบสกปรกด้วยแล้วมันก็ ทำลายตัวเองด้วยนะครับไม่ทิ้งคราบ
ทำให้แห้ง
ไม่แห้งด้วยนะครับล้างคราบอะไรต่างๆได้แจ่มแมวมาก โอเคไปแล้วครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ